สวัสดีครับ ผมอาร์ตกวิน พงษ์พันธ์เดชานะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ CEO ของบริษัท Bitazza จำกัด Bitazza เนี่ยคือเป็นเว็บไซต์ที่ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่ได้ใบอนุญาตจากสำนักงานกลตนะครับ เราก็ตอนนี้เปิดมาตั้งแต่ปลายปี 2019 แล้วตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ สินทรัพย์ต่างๆ ที่ไม่ได้จำกัดแค่ในประเทศไทย แต่ว่าในฐานะโบรกเกอร์เราสามารถพาลูกค้าไปลงทุนได้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าทีมพวกเราอะครับเป็นทีมที่คลั่งไคล้เทคโนโลยีมานะครับ แล้วก็เรามีผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมดเนี่ย4คน ประมาณปี 2017 ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงถ้าทุกคนจำได้จะเป็นช่วงที่บิตคอยน์เพิ่งมาแรงๆ แล้วคนเริ่มรู้จักกัน ตอนนั้นเนี่ยทางผมแล้วก็ทางทีมทุกคนก็เริ่มมาเทรด ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าประเทศไทยยังขาดอยู่ก็คือเว็บไซต์ซื้อขายที่ใช้ง่าย ปัจจุบันมีเยอะละมีหลายเจ้ามาก แต่ว่าตอนนั้นตอนที่เราเพิ่งเริ่มเนี่ยมันมีอยู่แค่เจ้าเดียวที่ทุกคนใช้กัน แล้วก็มันไม่ได้ใช้งานง่ายอย่างที่คิด แล้ว journey ของลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือทุกคนมาเปิดบัญชีที่เว็บนี้ซื้อเหรียญบิตคอยน์แล้วก็โอนไปต่างประเทศแล้วไปเทรดสุดท้ายมันก็ไปเกิด volume ที่ต่างประเทศ แล้วมันก็ไม่สะดวกเพราะว่าเวลาผมเปิดที่ไทย ผมก็ต้องทำเปิดบัญชีสมัครทำ KYC ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ต้องไปเปิดที่ต่างประเทศ ก็ต้องไปถ่ายรูปที่นั่น แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีเป็น 10 10 บัญชีหลาย ๆ ที่ <laughs> แล้วก็ไปเปิดหลาย ๆ ที่ ผมก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยมันยาก จะทำยังไงให้ลูกค้าสามารถเทรดได้ที่เดียว ไม่ต้องไปที่อื่นเลย เปิดบัญชีครั้งเดียว ซื้อไม่ต้องโอนออกไปข้างนอก แต่สามารถที่จะซื้อขายเหรียญที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกได้ ก็เลยเป็นเกิดไอเดียว่าตอนนั้นประเทศไทยเนี่ยกำลังออกกฎหมายใหม่ออกมา เพื่อที่จะมาให้ license กับธุรกิจพวกนี้ มันก็จะมี license หลัก ๆ อยู่เนี่ยสาม license มี exchange มี broker แล้วก็มี dealer ที่เรารู้จักกันในส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวก exchange ก็คือเป็นศูนย์ซื้อขาย เราเอาลูกค้ามาเจอกัน แล้วเราก็จับคู่ซื้อขาย แต่ตอนนั้นเราบอกว่าประเทศไทยอ่ะจริง ๆ เป็นประเทศที่ volume เนี่ยมันยังเล็กเมื่อเทียบกับโลก เพราะว่าโลกมันมีการ volume ซื้อขายอยู่ต่างประเทศเยอะ เราจะทำยังไงให้ลูกค้าคนไทยเนี่ยเข้าถึงตลาดโลกได้ไอตัว broker license มันเลยตอบโจทย์เราว่าเราพาลูกค้าเราเนี่ยมาเปิดบัญชีกับเราก็จริง แต่เราสามารถที่ไปดึงราคา ดึงเหรียญมาจากต่างประเทศให้ลูกค้าไทยลงทุนได้ เราก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเราต้องขอ license ตัวนี้แหละ แล้วก็เราก็ work กับทางกลตเป็นปีๆเลย เพื่อที่แน่ใจได้ว่าระบบของเราเนี่ยมันดีพอที่จะเปิดรับลูกค้าแล้วก็ขอ license ออกมาจนได้ครับ ข้อแตกต่างของโบรกเกอร์กับ Exchange เนี่ยส่วนใหญ่คนจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันต่างกันยังไง ผมก็จะชอบยกตัวอย่างว่า ในตลาดหุ้นที่เรารู้จักกันก็จะมีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเซ็ตใช่ไหมครับ MAI แล้วก็ที่ต่างประเทศก็จะเป็น New York Stock Exchange หรือว่า NASDAQ ในพวกตลาดหุ้นทั้งหลายมันจะมีศูนย์กลาง 1 ศูนย์ แล้วก็หุ้นก็ไปจดทะเบียน คนก็ซื้อขายกันที่เดียว ในระหว่างนั้นรอบๆ นั้นจะมีโบรกเกอร์อยู่เป็นร้อยๆโบรกเกอร์ที่ยิงคำสั่งซื้อเข้ามาที่ตรงกลาง ทีนี้nature ของ Bitcoin หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันเกิดการขุดบิตคอยน์ขึ้นถ้าเคยได้ยินกัน ก็คือคนตั้งคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะแก้สมการคณิตศาสตร์ทำให้มันปลอดภัย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือได้รางวัลเป็นไอตัวเหรียญบิตคอยน์ปัจจุบันคนขุดบิตคอยน์ส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศจีน ก็จะมีอยู่ที่อเมริกาที่แต่ละประเทศรัสเซียไอซ์แลนด์อะไรเงี้ยครับก็จะมีคนขุดอยู่หลาย ๆ ที่ ทีนี้พอมันขุดอยู่กระจายกันทุกที่เนี่ยเหรียญมันจะค่อย ๆ ทยอยไปในที่ต่างๆ มันไม่ได้มีศูนย์รวมเหมือนแบบ New York Stock Exchange ที่มันไม่ได้มีศูนย์กลางมันกระจายอยู่ทั่วโลก ทีนี้โลกคริปโตมันเลยกลับด้านกัน มันเลยเกิด Exchange ขึ้นมาหลาย ๆ ที่ทั่วโลก Liquidity มันก็กระจัดกระจายไปอยู่หลาย ๆ ที่ ทีนี้พอเวลาคนจะซื้อล็อตใหญ่จริง ๆ เนี่ยเขาจะต้องไปเปิดบัญชีหลายที่ แล้วเขาจะต้องเวลากดซื้อขายเขาก็ต้องไปยิง สมมติว่าจะซื้อ 10 ล้านบาทเขาอาจจะยิง 1 ล้าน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 ให้ครบ 10 ที่ใช่ไหมครับเขาถึงจะได้ราคาที่ดีที่สุด ไม่งั้นถ้าเกิดเขาซื้อ 10 ล้านที่เดียวเลย มันอาจจะทำให้ราคามันไม่ดี เราก็เลยบอกว่าโอเค เราก็เลยดีไซน์ระบบเราเพื่อดูดราคามาจากหลาย ๆ ที่ ดูดออเดอร์มาจากหลาย ๆ ที่ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเห็นราคาที่ดีที่สุดณตอนนี้ใน Exchange ที่เราไปคุยมา เวลาเขากดซื้อขายปุ๊บ มันก็จะยิงออเดอร์กระจายไปหลาย ๆ ที่ให้เขาเอง แต่ในมุมมองของลูกค้าคือเขาก็เห็นแค่มันมีราคานี้อยู่กดครั้งเดียวไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราคิดว่าโจทย์ตัวนี้มันเป็นโจทย์ที่ยังไม่มีคนมาแก้ไขในประเทศไทย เลยทำให้เรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ต่อยอดมาอีกทีก็คือมีบริการพวก OTC trading หรือว่าที่เขาเรียกว่า over the counter คือการเทรดนอกกระดาน ก็คือเวลาลูกค้าเนี่ยเขาเป็นรายใหญ่ เขาบอกว่าเขามีออเดอร์มาสมมติ10 ล้านบาท อยากจะซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีเราก็จะมีโบรกเกอร์ส่วนตัวเราที่ไปดูแลเขาเหมือนโบรกเกอร์หุ้นนะครับที่เขาเข้ามาดูแล แล้วก็บอกอ่ะผมต้องการออเดอร์ 10 ล้านก็จะ quote ราคาว่าโอเค ราคาตอนนี้เป็นเท่านี้นะ ถ้าคุณตอบตกลงเดี๋ยวพวกเราจะไปเทรดให้ แล้วเดี๋ยวเอาเหรียญมาให้คุณ ก็คือใช้แชทคุยกัน มันก็เป็นบริการอีกแบบหนึ่งที่จริง ๆทำให้คนทั่วไปอาจจะเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่ชอบเทรดเว็บไซต์ครับคือดูโอ้มีกราฟมีอะไรมันวุ่นวาย เราดูแค่คุยกันราคาเท่าไหร่ตกลงกันแล้วก็ซื้อขายกันได้เลย อันนี้ก็เป็นบริการที่ 2 ทีนี้เราก็บอกว่าโอเคงั้นเราต่อยอดอะไรได้อีกบ้าง เนื่องจากเรามีผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้ว ก็เริ่มมีพวกร้านค้ามาติดต่อเราบอกว่าเนี่ยเขารับคริปโตเคอเรนซีมาจากลูกค้าเขาอีกทีหนึ่งร้านค้าเขาก็บอกว่าแต่ว่าเวลาผมรับมาปุ๊บเนี่ยค่ามันผันผวน เวลาผมรับมาวันนี้พรุ่งนี้ราคามันร่วงทำให้อยู่ดีๆ รายได้หาย รับมา 10 บาท เหลืออยู่ 5 บาท เดี๋ยวจะทำยังไงให้เขาสามารถรับมาได้โดยที่เขาไม่ต้องกลัวเรื่องความผันผวน เราก็เลยไปดีไซน์ตัว partner program ขึ้นมา ก็คือร้านค้าที่มาเปิดบัญชีกับเราเนี่ยสามารถรับคริปโตเคอเรนซีได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่ที่แตกต่างคือเราจะช่วยเขาขายกลับมาเป็นเงินบาทให้ ก็คือในมุมมองของร้านค้าเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องไปกลัวเรื่องความผันผวนเลย อันนี้ก็จะเป็นอีก product หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้ตลาดมันใหญ่ขึ้น License Broker เนี่ยเขาแยกออกเป็น 2 ส่วน ทางกลตเขาจะบอกว่ามีโบรกเกอร์สำหรับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็โบรกเกอร์สำหรับ digital token แต่ว่าเราได้ทั้งคู่คริปโตเคอเรนซีก็คือพวก Bitcoin พวก Ethereum พวกเหรียญต่างๆ ที่พวกเรารู้จักกัน digital token ก็จะเป็นพวกหน่วยมูลค่าที่ไปอยู่บนบล็อกเชนอีกทีหนึ่ง สมมุติว่า Ethereum เป็นคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมครับ เป็นบล็อกเชนบนระบบ Ethereum เนี่ยเขาจะสร้าง digital token ขึ้นเยอะๆ อย่างที่เราเคยได้ยินกันคือพวก ICO การสร้างเหรียญตัวหนึ่งขึ้นมาบน Ethereum อย่าง USDT โทเค็นที่เป็นมูลค่าเท่ากับ 1 ต่อ 1 กับดอลลาร์เนี่ยก็เป็นโทเค็นตัวหนึ่ง ซึ่งเรามี license ทำทั้งโทเค็นและก็คริปโตเคอเรนซีให้กับลูกค้า ในอนาคตเนี่ยทาง Bitazza ก็คิดอยู่ว่าจะมีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีการ list เหรียญตัวใหม่ขึ้นมา 6 เหรียญ ข้อดีของโบรกเกอร์คือเวลาเราเปิดตลาดใหม่เนี่ยเราดึงราคามาจากต่างประเทศเลย ยกตัวอย่างวันนี้เรา list เหรียญ YFI เป็นโทเค็นตัวหนึ่งที่อยู่ที่ต่างประเทศที่เขามีความนิยมมาก เวลาเรา list เสร็จปุ๊บเนี่ยวันแรกที่เรา list เนี่ยมีออเดอร์ซื้อขายกันทันทีเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาคนมาซื้อมาขาย มันทำให้เกิดสภาพคล่องตั้งแต่วันแรกครับอันนี้เป็นจุดเด่นของโบรกเกอร์อย่างหนึ่ง เลยทำให้เราคิดว่าในอนาคตถ้าเรา list เหรียญมากขึ้น ลูกค้าจะสามารถซื้อขายได้ทันที โดยที่ไม่ต้องไปรอให้มันเกิดสภาพคล่องเลย อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเริ่มเข้ามาศึกษาเรื่องของพวก DeFi มากขึ้นนะครับ DeFi เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า Decentralized Finance คือเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เลียนแบบไปละกัน หรือว่ามาทดแทนระบบการเงินดั้งเดิม พวกธนาคาร พวกระบบการปล่อยกู้เงิน หรือว่าพวกระบบการเทรดแบบไร้คนกลางอะไรพวกนี้ครับ โดยใช้ smart contract หรือว่าสัญญาอัจฉริยะบนบล็อกเชนนะครับ เราก็พยายามที่จะดูว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์บนระบบพวกนี้ยังไง เพราะปัจจุบันต้องอย่าลืมว่าคนทั่วไปยังเข้าไม่ถึง เพราะถ้าเราเป็นคนไทย เราจะไปใช้บริการพวกนี้ เราต้องไปเอาเงินบาทใส่เข้ามาในศูนย์ซื้อขายหรือว่าโบรกเกอร์ซื้อคริปโตเคอเรนซีโอนคริปโตเคอเรนซีเข้ากระเป๋าเงินข้างนอก จากกระเป๋าเงินก็ต้องไปใส่เข้า smart contract ถึงจะไปใช้บริการพวกนี้ได้ ซึ่งผมเลยมองว่าเราอยากที่จะมาช่วยทำให้ตรงนี้มันง่ายขึ้น ให้คนไทยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการหลาย ๆ step นะครับก็ต้องยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันครับว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เราจะได้ดอกเบี้ย 1%ก็เก่งละ <laughs> ใช่ไหมครับในสภาวะแบบที่อเมริกาที่แต่ละที่เนี่ยดอกเบี้ยก็จะต่ำมาก บางประเทศติดลบด้วยซ้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเอาเงินเข้าไปฝากในธนาคารตอนนี้คนเริ่มมองแล้วว่ามันไม่ยั่งยืน ไม่ต้องเอาแค่ดอกเบี้ยก็ได้เอาแค่เงินเฟ้อมาตั้งเราก็ไม่สามารถที่จะ beat เงินเฟ้อละใช่ไหมครับก็แปลว่าเงินที่เราไปใส่เนี่ยนับวันยิ่งมันจะยิ่งด้อยค่าไป แต่การที่ในโลก DeFi ตอนนี้มันสามารถปล่อยกู้ผ่านระบบ Smart Contract ได้ อัตราดอกเบี้ยที่มันได้กลับมาเนี่ย 5-6%ต่อปี คนที่เก่งๆหน่อยอาจจะทำได้มากกว่านั้นอีก เพราะว่ามันมีความเขาเรียกว่าตลาดเปิดใหม่ มันก็จะมีโอกาสมากกว่าใช่ไหมครับ บางที่ทำเป็น 10%ต่อปี 20%ต่อปีก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่านี่คือโอกาส เราลองนึกภาพว่าธนาคารไม่มีอยู่อีกต่อไป เราเปลี่ยนเป็น Smart Contract ผมเอาเงินใส่เข้าไปปุ๊บ Smart Contract มันไปปล่อยกู้เองกำไรที่ได้ก็คือผมก็ได้ไม่ต้องไปแบ่งคนกลางเลย มันก็เลยเกิด business model ใหม่ๆขึ้น การที่ทำให้มันเกิด yield ที่มันมากกว่าปกติ มากกว่าที่ไปฝากพวกคนกลางที่เขาเก็บค่าส่วนกลางค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันยากที่ไปเข้าถึงคนทั่วไปแค่พูดถึง Bitcoin ก็กลัวละ แล้วนับภาษาอะไรจะไปลงทุน <laughs> ไอ้พวก smart contract ทางเราก็เลยบอกว่าโอเค ไม่เป็นไร เราต้องค่อยๆ สร้าง infrastructure ตัวนี้ให้มันดีขึ้น อย่างแรกที่สุดคือการเอาเงินเข้าเงินออกต้องปลอดภัย คือทำกำไรมาได้ดอกเบี้ยปุ๊บมันต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินบาทได้ ก็ต้องสร้างไอ้ตัวระบบตัวนี้ที่เราพัฒนามา ฝากเงินบาทเข้าไปปุ๊บ เอาไปเทรด เอาไปทำอะไรปุ๊บ ถอนออกมาเป็น เงินบาทได้กำไรได้เข้าบัญชีธนาคารได้ ทีนี้เราก็ต้องไปต่อยอดว่าหลังจากที่ใส่เงินเข้าไปแล้ว นอกจากเทรดเราไปทำอะไรต่อได้อีกบ้าง อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางทีมกำลังดูอยู่ว่าจะมาสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ยังไง ถึงแม้นะครับว่าโลกคริปโตเคอเรนซีมันจะเป็นโลกที่เป็นออนไลน์ทั้งหมด ผมยังคิดว่า Bitazza เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่กับโลกเงินบาท เพราะว่าธนาคารหรือว่าธนาคารกลางที่ดูแลเสถียรภาพของเงินบาทเนี่ยมันก็มีมูลค่ามหาศาลเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้จ่ายประจำวันเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้เงินบาท การที่เราบอกว่าเราจะใช้แต่เงินดิจิตอลตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย Bitazza มองว่าตัวเองก็ต้องอยู่ร่วมคู่กับเงินบาทให้ได้ จริงๆเงินบาทเนี่ยจะทำเงินบาทดิจิตอลออกมาใช่ไหมครับ อย่างประเทศจีนก็ทำหยวนดิจิตอลออกมา อเมริกาก็ดูอยู่ แต่มันก็จะมีพวกแบบเอกชนทำเองด้วยอย่าง Libra ของ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็คิดว่าในอนาคตโลกของการเงิน มันจะมีเรื่องของ digital currency เข้ามาเกี่ยวข้อง คนจะเริ่มคุ้นเคยกับโลก currency พวกนี้มากขึ้น Bitazza ก็เลยมองว่าตัวเองเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกเงินบาทกับโลกดิจิทัล เป้าหมายทางธุรกิจของ Bitazza ครับคือเราต้องเป็น infrastructure ที่คนคิดถึงเมื่อคิดถึง digital currency digital asset เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราเชื่อว่าบล็อกเชนจะเป็นพื้นฐานในการทำธุรกรรมในโลกออนไลน์มากขึ้น คือคนเนี่ยจะใช้มันโดยที่ไม่เห็นจับต้องไม่ได้ เหมือนอินเทอร์เน็ตอะครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีการส่งสัญญาณข้อมูลมันวิ่งยังไง เราก็ไม่รู้ เราโทรศัพท์เราก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไง บล็อกเชนก็เหมือนกัน อีกหน่อยเนี่ยเราจะสามารถไปซื้อไปลงทุนสินทรัพย์ที่อยู่ใน smart contract ยกตัวอย่างถ้าเราเป็นคนไทย เราอยากจะไปลงทุนใน S&P 500 ที่อเมริกา ปัจจุบันเราต้องโอนเงินไปแล้วไปเปิดโบรกเกอร์แล้วก็ไปซื้อใช่ไหมครับ แล้วถ้าทั้งหมดตรงนั้นมันอยู่บน smart contract ขึ้นมาล่ะ แปลว่าคนสามารถที่จะเข้าไปซื้อคริปโตเคอเรนซีแล้วก็โอนเข้ามาใน wallet แล้วสามารถที่จะซื้อลงทุนในหุ้นที่ต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องไปผ่านคนกลางอีกแล้ว เรามองว่า Bitazza เนี่ยควรจะต้องเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกนี้กับโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น และถ้าเราทำได้ดีเนี่ย มันจะทำให้ตลาดมันเติบโตไปทำให้อุตสาหกรรมมันโต เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราให้คนมาเก็งกำไรอีกต่อไปละ คนสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินที่มันมากไปกว่าแค่การเก็งกำไร เรามี license ตัวนี้อยู่ที่จะเซิร์ฟลูกค้ากลุ่มนี้ เราก็มองว่าเราต้องทำตัวเองให้พร้อม เพื่อที่ 1 มันจะต้องปลอดภัย ลูกค้าจะต้องมั่นใจได้ว่าเวลาฝากเงินมาแล้วมันปลอดภัย 2 มันต้องโปร่งใส เขาต้องรู้ว่าการที่เขาเอาเงินมาฝากกับเราแล้วก็ไปทำธุรกรรมเนี่ยมันต้องชัดเจนว่าเขาได้อะไรกลับมา เงินมันไปอยู่ที่ไหนมันต้องชัดเจน 3 มันต้องรวดเร็ว หมายความว่าการโอนเงินเข้ามาปุ๊บต้องโอนเร็ว ไปทำธุรกรรมต้องเร็ว ถอนออกมาเงินก็ต้องออกมาเร็ว แล้ว 4 มันต้องถูก <laughs> มันต้องไม่แพง ไม่แพงก็คือค่าธรรมเนียมในการเข้าออกพวกนี้จะทำยังไงให้มันทำให้มันเร็วที่สุดและถูกที่สุด ก็คือเราก็ต้องมีประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบเราต้อง automate ทุกอย่างมันต้องเป็น flow ที่มีประสิทธิภาพ มันถึงต้นทุนมันถึงจะลง แต่โลกดิจิตอลมันทุกอย่างมันก็ดิจิตอลกันหมดแล้วมันก็จะไม่ถูกลง แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมีเรื่องของสภาพคล่อง สภาพคล่องนี่เป็นสิ่งที่คนยังไม่ค่อยพูดถึงมาก เพราะว่าตลาดมันยังเล็กอยู่ แต่ผมมองว่าในโลกที่สถาบันการเงินเข้ามารายใหญ่เข้ามา จะซื้อขายกันเป็นล็อตใหญ่ๆ มันต้องมีสภาพคล่อง คุณจะมาบอกว่าตลาดนี้สำหรับรายย่อยอย่างเดียวไม่ได้จริงๆอีกเรื่องนึงก็เรื่องของการบริการด้วย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีการหลอกกันเยอะนะครับ มีการโกงเงิน มีข่าวไม่ดีเยอะ เราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเวลาเขามีปัญหา เขาสามารถติดต่อพนักงานเราได้ตลอดเวลา แก้ปัญหาได้ตลอดเวลา เราก็เลยมีตัว customer support ของเราที่เราเปิด 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่ออาทิตย์ไม่มีปิดเลย ตอนคืนทักมาในแชทเราก็จะมีคนคอยตอบให้ แล้วก็จะพยายามแก้ปัญหาให้ ทั้งหมดเนี้ยเนื่องจากมันเป็นบริการออนไลน์มันเลยสำคัญมากว่าเราไม่มีหน้าร้านให้คนเดินเข้าไปเหมือนในห้างแล้วเดินเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ว่านี่คือแชทคุยกันแล้วอีเมลคุยกันมันก็จะต้องมีเขาเรียกว่า interaction ระหว่างคนกับคน อันนี้ก็สำคัญ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการ educate คน เพราะว่าบริการพวกนี้เป็นบริการใหม่ ธุรกิจใหม่ เราเลยต้องมีการสร้างคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ ที่จะ educate ว่าอันนี้มันคืออะไร มันสำคัญกับตัวเรายังไง อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันมีผลกระทบอะไรต่อตัวเราบ้าง แล้วนี่คือโอกาสการลงทุนแบบไหน ต่างประเทศต่างชาติเขามองยังไง แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยการเข้าถึงหลังจากที่ educate แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ได้ โดยที่เราไม่ได้แพ้ต่างชาติเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาสมัยก่อนช่วง Silicon Valley ใช่ไหมครับ ที่มันจะมีบริษัท tech เกิดขึ้นเนี่ย คนที่สามารถลงทุนพวกนี้ได้คือ VC ที่อยู่ Silicon Valley อเมริกา คนอย่างเราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะเข้าไปลงทุน แต่ว่าโลกบล็อกเชนเนี่ยเมื่อเกิดโอกาสใหม่ขึ้น ทุกคนเข้าถึงโอกาสนี้พร้อมกันทั่วโลก โปรเจกต์ดังๆ ตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ Silicon Valley ละ มีโปรเจกต์เกิดขึ้นที่ฟินแลนด์ เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย เกิดขึ้นที่ประเทศไทย เกิดขึ้นที่จีน เกาหลี มันกระจัดกระจายไปทุกที่เลย ผมเลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าคนไทยสามารถที่จะลงทุนแล้วก็เข้าถึงโอกาสพวกนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็เป็นโอกาสที่ดีในสภาวะที่เศรษฐกิจ เราไม่รู้จะไปลงทุนอะไรหุ้นเราก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้ สินทรัพย์ดิจิทัลก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วเราก็คิดว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ลูกค้าคนไทยได้ระดับหนึ่งเลยครับโลกแห่งความจริง หรือที่เขาเรียกว่า centralized finance CeFi เนี่ย จะมาเจอกับโลก decentralized finance DeFi เนี่ยมันจะมา converge กัน ผลิตภัณฑ์เราเริ่มเห็นแล้วว่ามีการปล่อยกู้ขึ้น มีการทำ decentralized exchange มีการเทรดกันแบบไร้คนกลาง มีการ liquidate การขายทอดตลาดหนี้เสียในระบบ แต่ใช้ smart contract ใช่ไหมครับ จนไปถึงการสร้าง credit default swap บน smart contract เพื่อที่จะ hedge ความเสี่ยง ระบบประกันบน smart contract คือทุกอย่างมันจะเริ่มมาละ ผมเลยมองว่า 2 โลกนี้อีกหน่อยถึงจุดที่ธุรกรรมเราเนี่ยมันดิจิตอลอยู่แล้ว เราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าที่เราใช้อยู่มันมาจากโลกไหน <laughs> พอถึงจุดนั้นแล้วมันก็คือเป็น mass adoption ละ เปิดสวิตช์ครั้งเดียวทุกคนเข้าถึงบริการพร้อมกันหมดเลย ก็จริงๆ ผมก็มองว่าโลกนี้เป็นโลกใหม่ สิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการที่ให้คนเข้าใจมันมากกว่านี้ เพราะว่าคนอาจจะกลัว คนอาจจะมีการบอกว่าเออมันมีแชร์ลูกโซ่ทำไมมันถึงได้ผลตอบแทนเยอะมันอะไรอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วเราก็ต้องหมั่นศึกษาพยายามเปิดใจสำหรับผมเนี่ยผมได้ยินเรื่อง Bitcoin มาตั้งแต่ปี 2012 2013 ได้ยินมาค่อนข้างเร็ว แต่ผมตอนนั้นก็ไม่ได้เปิดใจคิดว่ามันเป็นเงินดิจิตอลมันจะอะไรมันมีความเสี่ยงเต็มไปหมดก็เลยไม่ได้ศึกษา กว่าจะมาศึกษาก็หลังจากนั้นหลายปี ถ้าเกิดคนที่ได้ฟังแล้วสนใจเรื่องพวกนี้ผมแนะนำให้ลองศึกษาดู เพราะว่าหลังจากที่ศึกษาแล้วเนี่ยเราจะมีคำถามมากกว่าคำตอบเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นโลกใหม่ แล้วถ้าเราเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมีโอกาสมากนะครับมากกว่าโลกเก่า แล้วเราจะมาสร้างอะไรใหม่ร่วมกันได้ คือมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาก็คือมาคุยกันมาแนะนำกัน แล้วก็ ทำให้อุตสาหกรรมนี้มันโต เพราะอย่าลืมว่ากลต.ไทยเปิดช่องแล้ว ให้ทำให้อย่างถูกกฎหมายแล้วเนี่ย เราจะไปต่อยอดตรงนี้ยังไง เพื่อให้มัน mass กว่านี้ ให้คนทั่วไปเข้าถึง ให้มันปลอดภัย ให้มันดีกว่านี้ อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ผมอยากจะฝากทางบ้าน ให้ลองกลับไปคิดดูแล้วลองไปศึกษาดูครับ